สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวกับท่านผู้ใหญ่เด๋อเจ้าของพื้นที่บ้านแท่นนางงามพาท่านผู้ชมมา
ครับสวัสดีครับ
ดูการสร้างเขื่อนแม่น้ำยม ของอำเภอบารกรรมของเราเป็นจุดแรก นะครับของอำเภอเป็นเขื่อนใหญ่มีทั้งหมดกี่ประตูนะ
ห้าประตูครับ
5 ประตู
สามบานโค้งหนึ่งประตูข้าง
เดี๋ยวเราก็จะกินวันนี้เมนูที่เราจะชวนเที่ยวใน คลิป ชวนเที่ยว พาเที่ยวชวนกินในถิ่นอำเภอบารกรรมก็ มีเมนูที่เรามา <coughs> กินมา ให้ท่านผู้ชมชวนท่านผู้ชมมากินด้วยกันก็คือปลาร้าสับครับ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ เป็นสูตรปลาร้าสับของเกาหลีซึ่ง คุณ
สุดไหม
แม่บ้านเขาได้หลักสูตรได้สูตรการทำปลาร้าสับของ เกาหลีใต้เขาดูในคลิปแล้วอะไรก็ทำแล้วอร่อยอร่อยครับ เชิญท่านผู้ชมมาร่วมกินด้วยกันเดี๋ยวเราจะกินกันไปแล้วก็คุยกันไปดูเขื่อนแม่น้ำยมด้านหลังด้านหน้าเดี๋ยวก็พอกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็พาท่านไปถ่ายชมด้านหลังเพราะช่วงประตูเนี่ยบานเขาติดหมดแล้วเหรอ
ติดแล้วครับเหลือสองบานข้าง
อ๋อเหลือ2 บานข้าง
ครับติดสามบานสามบานโค้งใหญ่
ก็คือ2-3 บานนะมีเลื่อนปิดเปิดได้
ตอนนี้ยังครับเพราะมันจังหวะน้ำมาพอดี
อ๋ออ่ะ
สลิงยัง นั่นไม่ได้มอเตอร์
มากินครับ
ครับมากินข้าวด้วยกันครับ
อันนี้คือใบมะกรูดเขาบอกใบมะกรูดนะผู้ใหญ่ มันแก้โรคโควิดกันโควิดอย่างดีเลย แล้วก็เนี่ยยอดมะกรูด ท่านผู้ชมถ้า ลองกินดูได้นะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองดูเพราะว่าช่วงเนี้ย เทนใบมะกรูดต้านโควิดมาแรง ส่วนอันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะเนี่ยกระชายนี่ก็ต้านโควิด
ของต้าน
มะเขือนี่มะเขือพวงเนี่ยมะเขือพวงเนี่ยถ้ากินดิบๆอย่างนี้หรือว่าต้มสุกหรือว่าแกงกินบ่อยๆหรือว่าใส่ส้มตำเนี่ย มัน ต้านในแก้โรคเบาหวาน
ใช่ครับ
แก้โรคเบาหวานได้ดีมากเลยถ้ากินดิบจะ ประสิทธิภาพสูง วันนี้เรามี2 เมนูก็ แกงคั่วหน่อไม้ ดอง แกงหมูคั่วหน่อไม้ดอง ครับ เดี๋ยวเอา
ลองปลาร้าก่อนนะ
ลองปลาร้าก่อนเลย กับใบมะกรูด ต้านโควิด บรรยากาศด้านหลังเนี่ยก็จะเห็น เขื่อนแม่น้ำยมแล้วก็เห็นรถ10 ล้อลากดินวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับในขณะที่ท่านผู้ใหญ่เด๋อหรือว่าผู้ใหญ่ประสิทธิ์แสงท่านั่งกับผมเนี่ยนเรศนาคบัวก็จะกินกันไปแล้วก็จะคุยกันถึงเรื่องโครงการของ เขื่อนแม่น้ำยมเนี่ย เขาจะมี โครงการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราก็คุยกันไปเรื่อยๆมาท่านผู้ชมมา นี่ครับ พริกแจ่วเม็ดใหญ่ๆเลยเม็ดใหญ่ๆ
ชอบกินเผ็ดกันนะพี่นะ
ส่วนนี้เป็นต้นกระทืออ่อนนะครับกระทือ แล้วก็นี่หัวกระทือหัวกระทืออันนี้ก็แก้โควิดได้เหมือนกันครับ มีสายบัว มีตะไคร้ ตะไคร้เนี่ยเหมาะมากเวลาเรากินกับไอ้ ปลาร้าสับเนี่ย เดี๋ยวเราไม่หั่น นี่ไปไหน เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเออเอาตะไคร้มาทำไม หัวนี่ก็เป็นเครื่องเคียงที่เหมาะกับไอ้ <laughs> ปลาร้าสับ เดี๋ยว ผมจะถึงกินนี้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ยอดจิกก็ดีอย่างเงี้ย
ยอดจิกอีกแล้วก็ จริงๆเนี่ยปลาร้าสับของไทยๆเราเนี่ยอาหารเมนูโบราณโบราณเราเนี่ย เก็บกินได้แทบจะทุกอย่างแม้แต่ใบมะม่วง
ใช่
ยอดจิก
ยอดสะอึกรอดอะไรเนี่ยได้หมด
หรือว่าจะเป็น ไอ้ผักปดผักตบชวาอะไรเนี่ยผักตบหรือว่าผัก เขาจะผักปอด ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย จริงๆวันนี้ผมจะเอาพริกหยวกเม็ดใหญ่อะจะมากินให้ท่านผู้ชมดูแล้วยังมีแตงอีกนะครับมีแตงมีสายบัว อ้าวยังไม่ครบเลย <laughs> มะเขืออีกหนึ่งลูกนะวันนี้ เดี๋ยว ผมกับผู้ใหญ่เด๋อหรือผู้ใหญ่ประสิทธิ์เนี่ยคนละซีกต้องกินให้หมดวันนี้ อันนี้ กินตะไคร้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เนี่ยนะ นี่ครับ ปลาร้าสับ กับตะไคร้
วันนั้นที่มึงจะเข่งเห็นแกงให้ผมเนี่ย
นะ
แกง
เอาแกงหอยขมบึงที่แล้ว แล้วนี่เขาจะเริ่ม จะกั้นยังไงให้น้ำลงแล้วเราจะ ทำติดบานที่สองหรือว่าใช้สามบานไปก่อน
ก็มันต้องติดให้หมดครับถ้าติดหมดปั๊บมันก็ จะเอาพวก ไอ้ พวกมอเตอร์พวกอะไรมาตั้ง
อ๋อ
ทดลองบานแต่เขาเร่งจะให้ทันพอดีน้ำพายุมันเข้า มันก็เลยไม่ทัน
พูดง่ายๆปีนี้น้ำมาไว
มาไวพายุมันเข้าต้น
แค่เมษาก็มาแล้วเนาะ
ใช่ เข้าต้นปี
ปกตินี่ยังทำได้ตั้งเดือนสองเดือน มันจะแรงหรือเปล่าในช่วงหน้าช่วงต่อไปนะ
เขาก็คิดอยู่เหมือนกันนะ
ที่ว่าจะแรงไม่แรงอะนะ
ครับ ก็วันนี้มันเข้าอีกแล้ว น่า
ครับท่านผู้ชมเนี่ย มะเขือพวงกับปลาร้าสับ เป็นสับ สูตรของเกาหลีพอดีแม่บ้านเขา ดู คลิปเกาหลีที่ทำสับปลาร้าสับเนี่ยเป็นคนไทยนะครับไปได้ผัวได้แฟนเกาหลีหรือว่าได้ผัวเกาหลีนะแล้วก็สับ เขาสับได้ละเอียดเนียนแล้วก็มันจะเข้าเครื่องมันเข้า คือที่สับนี่เป็นปลากระดี
อืม
ไม่ใช่ปลาเนื้อปลาอะไรเป็นปลาร้าปลากระดี นะฮะ มะเขือพวง เข้ากันมากเลย
บรรยากาศก็ดี
แล้วบรรยากาศลมได้เพิงของ วิศวกรดีเลย ได้เพิงวิศวกร ก็จะเห็นท้องฟ้าเห็นเขื่อนเห็นหลังเขื่อนสันเขื่อน นี่เป็นแห่งแรกของบางระกำนะครับเขื่อนแล้วก็ต่อไปนะ อำเภอไอ้ตำบลอะไรมั่งที่จะได้รับ น้ำตรงเนี้ย
ก็จะมีท่านางงาม สมแสง
หลุมแสง
คุยม่วง
โอ้ หลายตำบลเลย
ไปครับแล้วก็บางระกำ หลายตำบลอยู่
3-4 ตำบลท่าน
สี่ตำบล
4 ตำบลนะท่านผู้ชม
ก็จะผลักดันขึ้นไปนู่นเขตติดต่อสุโขทัย
อันนี้จะเป็นมะเขือ สดๆมะเขือกรอบนะครับ เป็นมะเขือเขียว
เขียวใหญ่
เป็นมะเขือเขียวใหญ่ นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวกินกระชาย คำต่อไปมาพิสูจน์กระชาย กระชายนี่ก็เข้ากันมากเลย นะครับ รวมทั้งต้นกระชายเนี่ย อันนี้ต้นกระทือ ส่วนอันนี้ต้นกระชาย ต้นกระชายอ่อน อันนี้ก็ดีฮะ อร่อย ต้นกระชายอ่อน กินกับหัวกระชายเลย แอมพริก ขี้หนูพริกแก้วขี้หนู จริงๆต้องมีพริกใหญ่ไอ้พริก เขาเรียกพริกสดใหญ่อะนะ
ใช่
เนี่ยครับท่านผู้ชม หัวกระชาย
คำใหญ่
หัวกระชายคำใหญ่ๆ หัวกระชายหน่อกระชายอ่อน เครื่องเคียงด้วย สายบัว บัวแดงบัวแดง
ก็เหลืออาคารฝั่งนู้น ที่เราไปยืนไล่ครั้งแรก
อ๋อ อาคารที่ควบคุมบริหารเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
เป็นอาคาร
จะสร้างอาคารด้วยเหรอ
ครับก่อสร้าง
อันนี้จะกินหน่อกระทือให้ท่านผู้ชมดู หน่อกระทืออ่อน ต้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับหน่อกระทือเนี่ย ไอ้ที่เขามาด่ากันนะทั้งใบอ่อนๆก็กินดี <laughs> ที่ชาวบ้านด้วย
ดอกกระเทือ
ดอกกระทือเนี่ยนี่แหละคือกระทือ ส่วนอันนี้คือหัวมัน อันนี้หัวกระทือ เดี๋ยวเราจะเอาหัวอ่อนตรงนี้หัวกระทืออ่อนนะหัวกระทืออ่อน ผู้ใหญ่เคยกินไหมนะกระทือนะ
ไม่เคยครับ
เหรอ
ไม่เคย
แต่เคยเห็นต้น
เคยครับ เห็นแม่ค้าเขาเอามาขาย
อ๋อ
จะซื้อกินเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกินมั้ง
ก็เนี่ยต้มน้ำพริกกะลาแล้วก็กินดิบก็อย่างเงี้ยกระทือเนี่ยมันสามารถไอ้ใส่แกงปลาไหลแกงเนื้อได้นะ คล้ายๆมันแทนไอ้พวก ไอ้ยอดขาไอ้ยอดหวายอะหวายอ่อนนะ อร่อยครับท่านผู้ชม หน่อกระทือนี่ รสชาติมันจะเผ็ด เผ็ดกว่ากระชาย เผ็ดแล้วก็ มีฤทธิ์ทางยาได้ดีมากเลยพวกเป็นโรคท้องผูกหรือว่าท้อง
เนี่ยกระชายหรือกระเทยแหละ
เนี่ย กระทืออันนี้คือชาย
ลอง ครั้งแรกในชีวิต
ลอง ผู้ใหญ่จะลองฮะ <laughs> ผู้ใหญ่จะลองให้
ไม่เคยกินจริง
นอกหัวกระทืออ่อนนอกกระทืออ่อน ถ้าอยู่ ท้องไร่ท้องนาก็ จิ้มกันอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม
ยอดจิกยอดละกำ
ยอดละกำ
ของนา ยอดตะเปียนได้หมด
วันนี้ก็มียอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งเนี่ยมันเป็นหลักอยู่แล้วแกงได้คั่วได้ จิ้ม กินดิบได้ หรือกินดิบกับ ปลาร้าสับ
ถ้าเรามองไปเนี่ยก็สวยเลยเพราะนี่ก็หลังวัดบางกัน
อันนี้เข้าไปปุ๊บไปบ้านเหนือ
ครับ ไอใช่ชุมชนบ้านเหนือจะอยู่ฝั่งนู้นนี่เขาเรียก
ไปบ้านเหนือแล้วก็วนกลับอีกมันก็หักกลับอีก
ใช่
หักกลับมาวัดเห็นหลังคาวัดอยู่
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าโครงการมันสุดแค่ตรงนั้นหลุดไปหน่อย มันจะไม่รอบ
ไม่แน่อนาคตข้างหน้าจะตัดตรง
ทิ่มตัวอำเภอเลยครับ
ทิ่มตัวอำเภอเลย เนาะ
ใช่
มีโอกาสข้างหน้าไม่แน่รุ่นหลานรุ่น เหลนในอนาคตข้างหน้าอาจจะ หักทิ่มตัวอำเภอเลย เดี๋ยวคำต่อไปท่านผู้ชม ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นอาหารหลักที่ ทุกบ้านก็กินกันอยู่แล้วเหมือนผักบุ้งเนี่ยฮะ แต่ที่ เอามานี่ก็ถือว่า มันมีหลากหลายสามารถที่จะกินกับปลาร้าสับของเราได้ ปลาร้าสับเนี่ยไม่อันนี้มันจะคั่วให้สุกหน่อยๆจะบางบ้านเขาจะกินดิบเลยสับกินดิบเลย
ใช่
แต่เนี่ยถ้าคั่วให้สุกหน่อยๆเนี่ยท่านผู้ชม มันสามารถจะเก็บไว้กินได้หลายวันเก็บไว้กินได้หลายวันมันจะไม่เสีย ครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูใกล้ เนี่ย ปลาร้าสับสูตร ของเกาหลีใต้ สูตรเกาหลี
ตอนสำหรับก็คนไทยนี่แหละแต่ไปทำงานเกาหลี
ก็เรื่องนี้แหละ แต่ทีนี้ไปได้ คนที่เกาหลีเขาก็เลยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
อืม
เขาก็เลย พอดีแม่บ้านไปดูเจอก็แล้วนั่งดู
ผมก็ชอบดูนะชอบทำกับข้าว โอเค
มาตอน เมื่อก่อนเขา ทำไม่อย่างนี้นะแม่บ้านอ่ะ พอเขาดูสูตรเกาหลีแล้วมาตามปุ๊บเรา
วัดสุนทรแล้ว ที่ว่าเมียตะวันฮะ
ใครนะ
เจ๊น้อยอะไรอะ
ใครที่มารอเนี่ย
วิยเดช
อ๋อไม่เรียกมาแล้ว เรียกมานี่ <laughs> เรื่องเอานี่เลยจะได้ไม่ต้องมาย้อนกลับไปส่งบ้าน
ชุดเอง
นะ
หลายชุดหลายเลย
เรียกมาได้เรียกมาเนี่ย เรียกเด็กผู้ใหญ่มาที่
มาแต่มัง ไว้คุยไม่เก่งด้วยอ่ะ
ลองดิไม่เป็นไรก็เราก็เดี๋ยวถ่ายเดิน คุยอยู่หลังกล้องได้ ครับนี่ ต้นกระชายอ่อน อันนี้แตงกวา คำสุดท้ายหมดจานพอดีวันนี้ <laughs> หมดจานมื้อเที่ยงมื้อบ่าย เวลาบ่ายโมงพอดี
กินผักเยอะๆ แล้วพออิ่มมันเยอะ
ครับเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลังประตูเขื่อนที่เขาเลี้ยงหิน เลี้ยงสองฟ้าคาดมาเลย เพื่อกันให้น้ำกัดเซาะตลิ่งสไลด์ นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เลี้ยงเหมือนกัน เลี้ยงไปกี่โลประมาณ
ประมาณครึ่งกิโล
ในงบประมาณช่วงนี้
ประมาณ 500 เมตร
ช่วงประมาณงบปัจจุบันเนี่ยนะก็ทำได้ประมาณ เลี้ยงได้ประมาณ500 เมตร ด้านหลังนี่
ก็พอๆกันนะ
ครึ่งโลอะข้างละครึ่งโลอะหน้าครึ่งโลหลังครึ่งโล ตอนนี้เราพา ท่านเที่ยวแล้วเมื่อสักครู่เราชวนกินอิ่มแล้วฮะ นะผู้ใหญ่เด๋อหรือว่าผู้ใหญ่ประสิทธิ์แสงท่านนั่งก็ผ่านนี่คือที่เห็นอยู่นี่หลังเขื่อนนะผู้ใหญ่เนาะ
ด้านหลังครับ
ที่เห็นรถทำงานเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
กำลังบดอัดครับ
แล้วนี่แม่น้ำยมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อ้อมไปโน่น
ครับ
อันนั้นก็คือเหลียงหินหมดนะที่อ๋อที่เห็นเหลียงหินโน่นครับท่านผู้ชม เห็นเหลียงหินอยู่โน่นนะ เหลียงหินอยู่ อ๋อมีเครื่องจักรทำงานนู่น
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเตรียมครับ
อ๋อตอนนั้นจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เป็นฝายน้ำล้น
ก็ด้านนู้นมันเป็นอีกนั่นของ
ไอ้ที่คันหน้าเป็นคันกันแล้วใช่ไหม
คันกันของโครงการ
เป็นไอ้คันตลิ่งเลย
ครับครับครับ
ส่วนไอ้ที่เราตรงนี้เราจะต้องตักดินออกเหรอ
ไม่ออกแล้วครับมันจะเป็นเกาะกลาง
อ๋อเป็นเกาะกลางอีกระดับนึงแล้วก็ไอ้น้ำที่ไหลนั่นก็เป็นสายแม่น้ำเก่า
ครับสายแม่น้ำเก่าเรียก
ไอ้นี่ที่เราที่ทำเขื่อนอยู่นี่ก็คือตัดใหม่ใช่ไหมนะ
ตัดใหม่
ตัดใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
ที่เห็นเขื่อนอยู่นี่ครับ ตัดใหม่เลย นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยเขื่อนใหม่ ตัดแม่น้ำให้ตรงมานี่ปกติมันจะเลยโค้งไปโน่น
ครับมันจะเป็นโค้งเป็นแบบกระเพาะหมูใหญ่กระเพาะใหญ่
ครับไปเดี๋ยวเราเลยผู้ใหญ่จะพาไปดูตรงโน้นอีกหน่อย นะ เนี่ยครับท่านผู้ชมได้เห็นน้ำเห็นน้ำอยู่ข้างล่าง
ตรงนี้ยังไม่ได้ติดบานโค้ง
น้ำแม่น้ำยังไม่ได้ติดบานนี่จะโล่งๆอย่างนี้ครับ
มันจะเป็นบานตรงอันนี้ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปดูที่ติดบาน
นี่เป็นบานโค้ง
อ๋อ อันนี้คือบานโค้ง
ครับ นี่เป็นบานโค้ง
อันนี้กำลังเตรียมจะติดตั้งครับท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นอยู่นี่เตรียมจะติดตั้งรางประตูเขาเรียกประตูน้ำ ประตูที่จะมีสวิงขึ้นสวิงลงนะครับจากตรงนี้อาจจะเห็น มีลอกสลิงใหญ่ ครับเดี๋ยวไปดูตรงโน้น ครับท่านผู้ชมเห็นนะอยู่ด้านล่าง นั่นคือประตูน้ำคือใส่แล้วแต่ยังดำเนินการไม่เสร็จ
ครับ
ต้อง ติดลอกติดสลิง
หลายอย่างครับหลายอย่าง
ดึง ติดอีกหลายอย่าง
ตอนนี้เพียงแค่เริ่ม
นี่คือเขื่อนแม่น้ำยมนะครับที่จะผ่านน้ำให้กับพี่น้องชาวตำบลชุมแสงตำบลคุยม่วงตำบลท่านางงามตำบลบารกรรม แล้วก็อนาคตก็จะพัฒนาทำรางทำร่องไปจนถึง ตำบลบึงกอกบึงตำบล หนองกุลา อาจจะไปไม่ถึงก็จะพัฒนาในช่วงนั้นต่อไป นะครับ ก็มีอีกบานหนึ่งก็คือช่องนี้ ติดไป3บานทั้งหมด5บานนะครับก็เห็นอยู่นี่ก็คือ ยังไม่ได้ใส่บานเลยก็น้ำก็ยังไหล
พายุมันมาซะก่อน
พายุมันมาก่อนปีนี้น้ำมาไว นะครับ เดี๋ยวไปพาท่านผู้ชมไปดูด้านหน้าเขื่อน ครับตอนนี้เรามาถึงด้านหน้าแล้วผู้ใหญ่เขาพาเรา มาดู
หน้าประตู
หน้าประตูน้ำ
น้ำเยอะครับน้ำยังไม่ลง
แล้วที่เขา ทำเหล็กไว้นนอะไร
สะพานปลาครับ
อ๋อ
ปลาวิ่งสวนน้ำขึ้นมาวางไข่ไปช่วง
เป็นคล้ายๆเหมือนฝายน้ำด้วย
ดู ครับแบบน้ำมันล้นไปแล้วก็ปลาวิ่งสวนขึ้นมาได้นั้น
อ๋อไปวางไข่ได้
ครับ
สะพานปลาเพื่อให้
ปลาขึ้น ให้ปลาไปเพาะพันธุ์
แล้วจะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนู่นน่ะ แม่น้ำไกลๆนู่นครับ ที่เห็นไกลๆนู่นก็คือจะเลียงหินไปจนถึงนู่นเลยประมาณครึ่งกิโล
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆในงบปีในงบต่อๆไป
ครับ
นะครับ ครับวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้มา เข้าเที่ยว และเข้าชมและดูเขื่อนแม่น้ำยมบารกรรมโดยท่านผู้ใหญ่เด๋อ
ครับ
หรือว่าผู้ใหญ่ประสิทธิ์ แสงท่านั่ง
ครับ
บ้านแท่นนางงาม
ครับ
มี อยากจะรู้อยากจะถามอะไรก็ติดต่อมีเบอร์โทรไหมผู้ใหญ่
ครับมีครับ
เบอร์อะไรครับ
080
080
514
514
7164
7164ครับเบอร์ผู้ใหญ่
ครับ
เด๋อหรือว่าผู้ใหญ่ประสิทธิ์เนี่ยโทรมาสอบถามได้ว่า
ครับ
ประตูจะเสร็จเมื่อไรหรือว่า ถ้าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะมีจุดแลนด์มาร์คตรงโน้นเหรอ
ครับ
ที่เห็นยอดตาลนู่นนะ
ครับ
เห็นยอดตาลอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชมนะ
ตรงนั้นจะเป็นเกาะกลาง
อ๋อเป็นเกาะกลางก็จะพัฒนามี สวนหย่อมอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เป็นรูป
เรื่องลูก
หล่อรูปปั้นของหลวง
ในอนาคตคิดไว้
เกจิอาจารย์ก็เขามีโครงการในใจอยู่อย่างนั้น
ครับ
แต่ก็พูดคุยกันนายช่างไว้แล้ว
ครับ
ก็
คุยไว้เบื้องต้นถ้ามีงบ
โดยชื่อช่างอะไรนะ
ช่างเบหรือว่าช่างธนาทิพย์ครับ
อ๋อช่างเบหรือว่าช่างธนาทิพย์
ครับในช่างคุม
ครับวันนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชม